สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาหาอยากหากินครับเพื่อนครับ ธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติ มาชมบรรยากาศธรรมชาติ มาสูดอากาศตามทุ่งนาครับเพื่อนครับ ตรงนี้เป็นสระครับเพื่อนครับ เป็นสระ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บบักหอยครับเพื่อนครับ หลังจากที่ 2-3 มื้อที่ผ่านมานั้น ยุ้ยหงได้มาเบิ่งไว้นะครับเนาะ เป็นสระ เป็น เอาใบบักพร้าวนะครับเนาะ วางไว้ วันนี้ก็หอยมันก็ขึ้นมาจับใบบักพร้าวครับเพื่อนๆครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บบักหอยครับ มาเบิ่งกันครับเพื่อนๆครับ หลายครับ ครับเพื่อนครับ หอยเต็มแล้วครับ เต็มง่าไม้เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เก็บง่าไม้เลย สามมันเนาะ นี่ครับเพื่อน เห็นไหมครับ อยู่กับใบบักพร้าวนะครับ เต็มเลยครับ หลายขนาดครับเพื่อนครับ หน่วยใหญ่เนาะ หน่อยๆ บ่เอาบัดนี้ หน่อยหลายละ เอาแต่หน่วยใหญ่ หลายขนาดครับเพื่อนครับ เต็มเลยครับ อ้วนดีขนาดครับ ผมครับเพื่อนครับ อาจจะบ่เห็นนะครับเนาะ เต็มเลยครับ น้ำใบ นะครับเนาะมีแต่หอยครับนี่ แต่ว่าอยู่ของสอแต่หน่วยใหญ่บัดนี้ <laughs> โอ้ยสะอ่อนบักหอย เพื่อน หลายขนาด เลี้ยงหอยขมต้องใส่สูตรนี่แหละครับเพื่อนๆครับ แต่ว่านี่ธรรมชาติเนาะครับเนาะ เขาชอบใบมะพร้าวครับนี่สังเกตเมื่อเราเขาที่ชอบใบมะพร้าว หอยขม หอยจูบเนาะครับเนาะ หอยซ้ายหอยจูบหอยซ้าย โอ้ หลายละ พอละ ยกให้เพื่อนๆเมื่ออีกจากงานเนาะครับเนาะ <laughs> หลาย อย่างบ่หมด หลายคนได้ล่ะเนาะ ครับ เขาก็จะอยู่ตาม นี่นะครับ ทางมะพร้าวบอกเพื่อน ใบมะพร้าวแล้วเนาะตามมะพร้าว นะหลายครับเพื่อนครับ หอยครับ เอ้า เนี่ย พอแล้วครับเพื่อนครับ พอแล้วเนาะ แกงหอยครับผมเพราะฉะนั้นก็ ต้มกินกับส้มตำกระแซบนะครับเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งครับผมการแกงบักหอยนะครับเนาะ หลังจากที่ยุ้ยหงไปหามาครับเพื่อนๆครับ ก็มาต่อยเอาก้นออกนะครับเนาะสำหรับ ต่อยก้นออกไว้ตะดูดครับไว้ตะจูบเนาะครับเนาะ เอาก็มาตำบักพริก ตำขมิ้นเนาะครับเนาะขมิ้นใส่ขมิ้นเข้าไปข้าวเบียร์พร้อมครับเพื่อนครับ ข้าวสารข้าวเหนียวนะครับเนาะมาแล้วก็มาตำเนาะครับเนาะ แล้วก็หาผักคาดผักอีเลิศหรือว่าใบเชียวพูเนาะครับเนาะ ปรุงรสตามใจชอบแล้วครับเพื่อนครับเฮ็ดแบบบ้านๆครับ แต่แซ่บหลายครับเพื่อนครับ ทำแบบบ้านๆ ทำง่ายๆนะครับเนาะแกงหอยขมนะครับเนาะ ใส่ผักคาดพร้อมโอ้ยเดาลิ้นดีขนาดครับเพื่อนครับแต่ว่าอย่าใส่หลายเด้ ใส่หลายมันโอ้ เจ็บลิ้นพู้นแล้ว <laughs> มาครับเพื่อนครับกินนำกันแซ่บๆครับเพื่อนครับ แกงบักหอยนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ยนี่ครับเพื่อนๆครับ